ของประสบการณ์โดยตรงที่เราเคยเห็นเลยเออลักษณะเป็นแบบนี้แบบนี้
ตัวแทนตัวแทน อ่ะอันนี้ไม่ต้องยึดแล้วนะครับ อ่านะครับได้ได้ก้าวร่วมกิจกรรมในปีหกสามแล้วก็จะได้ของปีหกสี่มาด้วยนะครับถึงพื้นที่ตรงนี้นะครับวันนี้มันจะมีวิชานะครับในเรื่องของการการการบริหารจัดการดินน้ำและกับป่านะครับซึ่งที่นี่ให้เราเนี่ย ช่วยสรุปนะครับเป็นสักเดียวสักเดียวเพื่อกำลังจะ
พร้อมเลยนะครับก็เดินทางเดี๋ยวเราไปจุดแรก
ใช่เสร็จแล้วก็เราว่านแล้วก็เรามาห่มแล้วก็เราว่านเลยอันนี้ตัวบอลครับ นี่ส่วนไม้ครับ
รู้แล้วใช่ไหมครับ
นี่โลโลบอลโลโลบอลโลไอ้น้ำว่าไอ้นั่นก็ทำเป็นพันกู้แล้วก็เป็นพื้นที่หน้าหน้านี้ก็คือมีการใช้เนี่ยไล่มาเนี่ยมาได้มากัดจ้าตรงนี้
แหล่งน้ำเนี่ยเราทราบไหมเอายับบอกว่าดิยับบอกว่าดิ เอาวาดเลย
สภาพสภาพพื้นที่เดิมเป็นพื้นใหญ่ตรงนี้
เป็นเพหลุม
หลุมหลุมนิดนึง
หลุมหลุม
อ๋อสภาพเดิมเป็นที่หลุมเนาะ
เป็นเพหลุม
นี่ก็แสดงไม่เคยแรงใช่ไหม
ไอ้นี่ที่แห้งเพื่อเจ้านี่นี่กว่า มันใหญ่
ตัวไก่เราเอาไปโปรแรกกินง่ายตัวนี้มันไม่มีพื้นที่บ้านเรา ไอ้เนี่ยพี่เอาไปโปร นี่คือคือกินเนี่ยนี่นี่นี่กินได้เลยเนี่ย ต้นไม้โปรไอ้มันมันแห้ง กล้วยหอมไอ้กล้วยไข่ อ่าปลูกกล้วยไข่ไว้ นี่กันหน้านี่ผมปลูกกล้วยแล้วนะผมปลูกกล้วยกล้วยนี่ผมปลูกรอดแล้วนะครับรางวัลไหนกินไอ้
อ่ากิจกรรมของมือจริงๆทีนี้ที่ผู้ใหญ่ได้เตรียมไว้ก็คือหนึ่ง รอบที่แล้วเราทำปุ๋ย ทำปุ๋ยเลยทำปุ๋ยมักทำปุ๋ยมักไว้นะครับปุ๋ยมักมีปุ๋ยมีอะไรมั่งมีขี้วัวมีขี้หมูอาจจะไม่มาได้คนต่างเพลงไหมแต่ทำให้มีกิจกรรมเกิดขึ้นนะครับว่าเราช่วยกันตักปุ๋ยมักที่ผู้ใหญ่ได้มักตอนนี้ต่างที่มาทางข้อมูลท่ามาตก ตักคนตั้งรองตั้งเพื่อจะมาใส่โกนมังคุดมั่งโกนเรียนมั่งโกนพักมั่งอะไรกันแล้วแต่นะครับแล้วก็ช่วยกันหุ้มฟาง ใช้เวลาเราเลยครับ ก็พอดีเดี๋ยวได้ถึงเวลานี้พอดีนะครับทำกิจกรรมนี้เลยมาทำด้วยกันนะครับช่วยกันก็คุยเลยครับทุกคนเลยทุกคน ซึ่งบอกว่าผมคนไว้เพื่อน
แบบนี้นะ ได้มากว่า
เมื่อแต่คืนเป็นว่าที่ตามพวกมาแต่เป็นตามพวกวะตามผมก็ไปดับพวกพวกจะได้ดับวะ
ฮิตฮิตเลยนะป้าบอก มันกว้างเร่งนะมันกว้างไอ้นั่นยามันคนยา เนี่ยไม่ได้อ้วนให้กินแต่น้ำเปล่ากินแต่น้ำเปล่าเปลือก
ถ้าเลี้ยวเหลือมใส่น้ำแต่ถ้าเลี้ยวแรงก็คือเขาไว้ใส่เกลือมีไหม
นี่ครับ
แล้วคุณนี้อบรมเขาเขาได้บอกไหมครับ อ่าวิธีการมันเป็นเทคนิคนิดนิด ถ้าถ้าเลี้ยวใส่น้ำวะ จับไว้จับไว้ ไปน้ำไม่ได้ทุกคนนะติดติดประมาณนี้เลยติด
ไม่ได้จับสามารถนำมาจ่ายช่วยได้ จ่ายช่วย เขาก็ใช้น้ำนี่ไปมากก็ไม่รู้มาก คิดว่าเออ ใช่มีคนเออ คือความหมายรวมคือเราอยากที่บอกว่าน้ำซาเดียวน้ำแห้งเดียวเนี่ยสามารถน้ำต้นไม้ได้เดียวปลาได้ มันจ่ายเส้นไม่ใช่ว่าจ่ายสายตาของมัน แต่กว้างๆไม่ได้เพราะมันเลยตรงมันนี้ต้องที่แรงนิดครับผมไม่จะเข้าเข้าข้างหน้าแบบนี้แต่ว่าเป็น ถ้าว่ามันมีจุดด้อยคือแค่ทำให้ป่าไม้มันหมดไป เราก็ต้องหาจุดด้อยตัวนี้ได้แล้วย่อยย่อยเอาเขียนข้อต่อไป
มันว่าขาด ความรู้
เออได้เหมือนกันได้
ของเราก็คือว่าให้ฐานได้ดูเพื่อให้มันได้มีความ ลงรายละเอียดเชิงลึกก็คือในเรื่องของดิน ในเรื่องของน้ำในเรื่องของป่าป่าไม้สู่แนวทางในแต่ละกลุ่มที่ว่าเออถ้าเรื่อง น้ำ
คือน้ำเนี่ยก็คือเป็น หัวใจสำคัญนะคะ ถ้าไม่มีน้ำอยู่ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้นะคะ
นะครับและสิ่งสำคัญที่สุดคือขาดไม่ได้นะครับขาดดิน ขาดน้ำผมว่าอย่างแค่อยู่ได้สักวันสองวันแต่ว่า ขาดต้นไม้ถ้าเราขาดอากาศ
ครับก็เหมือนดวงอาทิตย์ดับแหละผมมาทีเดียวเราก็น่าใจเลยนะใช่ไหมเดี๋ยวนะครับ แล้วก็ เป็นสิ่งที่ มีประโยชน์มากมายนะครับไม่ว่าส่วนไหนของต้นไม้ของ ของป่าไม้นะครับเอ่อถ้าไม่เกิดเป็นปุ๋ยก็ได้นะครับ แล้วก็จุดด้อยจุดด้อยก็คือโทษ
นะครับก็ตามที่ แต่ละกลุ่มแต่เดียวก็ได้มา
ด้านการจัดการทรัพยากร ดินอย่างยั่งยืนของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับ จนเป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลก